สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรณพัฒน์ ชอนคุณทศ ชั้นปีที่ 3 สาขาคณิตศาสตร์ ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดถึงประวัตินักคณิตศาสตร์ที่ชื่อว่าพีทาโกรัสนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มีใครรู้จักนักคณิตศาสตร์ที่ชื่อพีทาโกรัสไหมคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดถึงประวัติของนักคณิตศาสตร์ที่ชื่อพีทาโกรัสนะคะ งั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 580 ก่อนคริสตกาลที่เมืองซามอส ครอบครัวคหบดี ผู้มีฐานะร่ำรวยได้ให้กำเนิดเด็กชายนามว่าพีทาโกรัส ครั้งหนึ่ง ชาวเมืองซามอสเกิดภาวะข้าวยากหมากแพงอย่างหนัก ครอบครัวของพีทาโกรัสจึงได้ทำการบริจาคข้าวของให้กับชาวเมืองทำให้ครอบครัวนี้เป็นที่รู้จักและเป็นที่เคารพยำเกรงของชาวเมืองโดยทั่วไป ด้วยความที่เป็นครอบครัวคหบดีที่มีฐานะร่ำรวยทำให้หนุ่มน้อยพีทาโกรัสได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนกับอาจารย์เก่งๆมากมาย ซึ่งรวมถึงทาเลสแห่งมิเลตุสหนึ่งในเจ็ดผู้มีปัญญาเลิศแห่งโลกยุคโบราณ ด้วยความที่พีทาโกรัสเป็นเด็กที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน และมีผลการเรียนที่ดีมาตลอด ประกอบกับสนใจศึกษาหาวิชาการด้านต่างๆ เมื่อเติบใหญ่ครอบครัวจึงส่งพีทาโกรัสเดินทางไปสู่โลกกว้าง เพื่อตามหาครูดีและศึกษาต่อในวิชาการที่สูงขึ้น ซึ่งในสมัยนั้นสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเลิศในการรวบรวมสหวิชาแห่งโลกยุคโบราณ ก็คือสำนักตักศิลาแห่งตะวันตก คืออียิปต์และบาบิโลน นอกจากนี้ยังเชื่อกันอีกว่าพีทาโกรัสได้ออกเดินทางต่อเพื่อแสวงหาความรู้ต่างๆ ไปกระทั่งถึงอินเดีย หลังจากศึกษาสรรพวิชาต่างๆแล้ว พีทาโกรัสก็เดินทางกลับมาที่ซามอสบ้านเกิด แต่กลับพบว่าเมืองซามอสพ่ายแพ้สงคราม ตกเป็นอาณานิคมของอาณาจักรเปอร์เซีย พีทาโกรัสจึงออกเดินทางอีกครั้ง และตัดสินใจตั้งรกฐานใหม่ที่เมืองโกโตนา ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของอิตาลีในปัจจุบัน และทีนี้เองพีทาโกรัสได้เปิดโรงเรียนของตนเองขึ้นในนามว่าสำนัก พีทาโกเรียน โดยรับสอนกุลบุตรสรรพศาสตร์ต่างๆ ทางด้านปรัชญา คณิตศาสตร์ ธรรมชาติวิทยา ดนตรี ดาราศาสตร์ และอื่นๆ หนึ่งในจุดเด่นของสำนักพีทาโกเรียน คือการเป็นมากกว่าสถานสอนความรู้ เพราะภายในโรงเรียนเต็มไปด้วยขนบความเชื่อที่ยึดถือตามหลักภราดรภาพ หรือความเป็นพี่น้อง ทำให้โรงเรียนแห่งนี้จึงเป็นเสมือนสมาคมลับที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น ผลงานที่เกิดจากสมาคมของสำนัก คือเป็นผลงานรวมของสำนัก ห้ามผู้หนึ่งผู้ใดอ้างเป็นสิทธิเฉพาะตน เชื่อในชีวิตหลังความตาย เชื่อในการกลับมาเกิดใหม่ ห้ามดื่มสุราหรือมังสวิรัติ ห้ามแตะต้องไก่ตัวผู้สีขาว และห้ามนุ่งห่มอาภรณ์จากสัตว์โดยเกรงว่าอาจจะเป็นญาติกลับมาเกิดใหม่ สำหรับในด้านคณิตศาสตร์นั้น สำนักพีทาโกเรียนมีความเชื่อสูงสุดว่า All is number หรือทุกสรรพสิ่งคือจำนวน ซึ่งจำนวนในที่นี้หมายถึงจำนวนตรรกะบวกและศูนย์ พวกเขาเชื่อว่าตัวเลขนั้นไม่มีความหมายเพียงเพื่อการคำนวณเท่านั้น แต่หากนำไปผูกกับความเชื่อและโชคลางต่างๆ โดยเชื่อว่าตัวเลขสามารถบ่งบอกอนาคต และไขความลับของจักรวาลได้ ตัวเลขแต่ละตัวมีความหมายเฉพาะ เช่น 1 คือต้นกำเนิดและความมีเหตุผล 2 คือผู้หญิงและความคิดเห็น 3 คือผู้ชายและความสามัคคี 4 คือความยุติธรรมและผลกรรม 5 คือการแต่งงานเพราะเกิดจาก2บวก3และ 10 คือความศักดิ์สิทธิ์เพราะเกิดจาก1บวก2บวก3บวก4ซึ่งแทนจำนวนจุดที่น้อยที่สุดที่ก่อให้เกิดรูปเรขาคณิต ซึ่งเป็นตัวแทนในปริภูมิต่างๆ และหนึ่งในทฤษฎีบทต่างๆของพีทาโกรัสที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักอย่างดีในวงการคณิตศาสตร์ ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันคือทฤษฎีบทพีทาโกรัส พีทาโกรัสได้แนวคิดนี้จากเมื่อครั้งที่เดินทางไปศึกษาหาความรู้ที่อียิปต์ โดยเขาสังเกตเห็นชาวบ้านใช้เชือกยาวๆ ผูกเป็นปม 11 ปม ห่างเท่าๆกัน จากนั้นนำปลายเชือกทั้งสองข้างมาจรดกัน ให้เป็นมุมหนึ่งของรูปสามเหลี่ยม แล้วช่วยกันดึงปมที่ 5 และปมที่ 8 ถึงเป็นรูปสามเหลี่ยม เพื่อสร้างมุมฉาก พีทาโกรัสจึงได้นำวิธีการนี้มาขยายแนวคิด และพิสูจน์เป็นทฤษฎีบทด้วยตนเอง
ที่รู้จักกันใน
ที่รู้จักกันในปัจจุบันว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัส และบทกลับซึ่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกับความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
แต่เพราะทฤษฎี
แต่ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนี่เอง ที่ทำให้สำนักงานพีทาโกเรียนเผชิญกับปัญหาใหญ่ เพราะค้นพบว่าไม่สามารถหาจำนวนที่รู้จักในตอนนั้น มาแทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มีด้านประกอบมุมฉาก ยาว1หน่วยได้ ซึ่งขัดแย้งกับความเชื่อสูงสุดของพวกเขาที่ว่า ทุกสรรพสิ่งคือจำนวน และเพื่อป้องกันไม่ให้ความเชื่อหลักนั้นสั่นคลอน
จึงต้องเก็บงำ
สำนักพีทาโกเรียนจึงต้องเก็บนำข้อค้นพบนี้เป็นความลับ
มีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่ากันว่า ฮิปปาสุสศิษย์คนหนึ่งในสำนักได้พยายามเผยความลับนี้ออกไป ทำให้เขาถูกนักพีทาโกเรียนลงทัณฑ์ด้วยการจับโยนทิ้งทะเล
ยิ่งนาน
ยิ่งนานวันสำนักพีทาโกเรียนก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองและมีอิทธิพลทางความคิดต่อเยาวชน ผู้เป็นอนาคตของเมืองโกโตนามากขึ้น ทำให้มีคนบางกลุ่มเกิดความอิจฉาเกลียดชัง รวมถึงฝ่ายการเมืองก็เกิดความระแวง และเฝ้าจับตาระวังสำนักพีทาโกเรียนมากขึ้น
ต่อมา
ต่อมาเมื่อได้เกิดข้อพิพาทและการปลุกปั่น จึงเป็นผลให้สำนักพีทาโกเรียนถูกทำลายลง พีทาโกรัสผู้เป็นเจ้าสำนักในวัยชรา จึงได้ออกเดินทางอีกครั้งเพื่อลี้ภัย เขาเดินทางขึ้นไปตอนเหนือ 200 กิโลเมตร และใช้ชีวิตบั้นปลายที่เมืองเมตากอนตุม พีทาโกรัสเสียชีวิตลงเมื่อประมาณ 496 ปีก่อนคริสตกาล รวมอายุได้ 84 ปี เหลือไว้เพียงตำนานและผลงานมากมาย ที่เป็นประโยชน์ต่อชนรุ่นหลังสืบจนปัจจุบัน ค่ะ นี่ก็จะเป็นประวัติของพีทาโกรัสนะคะ เราก็พอจะรู้กันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ